เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาคณะนักวิจัยจากศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ 3 จังหวัดตรังได้เปิดเผยผลการวิจัยเรื่องไมโครพลาสติกในปลาทูพบว่าสัตว์น้ำเศรษฐกิจอย่างปลาทูได้กินไมโครพลาสติกเข้าไปสะสมอยู่ในกระเพาะเป็นจำนวนมากคณะนักวิจัยได้สุ่มสำรวจปลาทู 60 ตัวค้นพบว่าแต่ละตัวมีไมโครพลาสติกปนเปื้อนอยู่ในกระเพาะตัวละ 78 ชิ้นซึ่งหมายความว่าคนที่ชอบกินปลาทูเป็นอาหารกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะกลายเป็นผู้บริโภคไมโครพลาสติกจากปลาทูหรือจากสัตว์น้ำชนิดอื่นโดยไม่รู้ตัวไมโครพลาสติกคือเศษพลาสติกชนิดใดๆที่มีขนาดเล็กกว่า 5 มิลลิเมตรซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าการใช้พลาสติกอย่างไม่ระมัดระวังได้ก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมและตอนนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ได้วนกลับมาเป็นปัญหาของมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมที่มนุษย์เป็นผู้ก่อและจะต้องเป็นผู้รับอย่างไม่มีทางเลี่ยงคมธรรมประจำวันนี้ก็คือเมื่อคนไม่เคารพสิ่งแวดล้อมวันหนึ่งสิ่งแวดล้อมก็จะไม่เคารพคน